ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดวังเย็นนะครับ ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา มาแห่กลองยาวกับอาจารย์เบิร์ดนะครับ วัดนี้ก็จะมีหลวงพ่อจากพม่านะครับเพิ่น มาจำพรรษาอยู่ประมาณ30 ปีแล้วนะครับ เลยมีพี่น้องทางพม่าหลายก็เลยสงสัยอยู่ครับว่าเอ้ยวัดนี่มันแปลกๆพอดีว่านี่คือเขตของเพิ่นเนาะครับเขตที่หลวงพ่อเพิ่น จำพรรษาอยู่ครับพี่น้อง
ไปเบิ่งนั่ง
เลยเดี๋ยวสิพายางเบิดเอ้ยสิพาอาจารย์ <coughs> ขอไปครับเดี๋ยวสิพาอาจารย์เบิดยางพระน้องนนท์
วัฒนธรรม
ยางเลาะเบิงวัฒนธรรมพี่น้องทั้งประเทศพม่าเนาะครับเนาะ มันเป็นเรื่องที่ แปลกๆว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเรื่องเล่านี่ พี่น้องทั้งพม่าเพิ่นมาเฮ็ดบุญครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นโรงทานเป็นวัฒนธรรมเป็นคน มีอาหารการกิน หลากหลายเดี๋ยวพายางเบิ่ง อันนี้เป็นลูกชิ้นทอดครับพี่น้อง เป็นลูกชิ้นทอดสวัสดีครับ อาหารการกินหลากหลายเนาะครับเนาะ พามาเบิ่งวัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านเฮาครับ พามาเบิ่งวัฒนธรรมกับเพิ่นเล่นหยังกัน โอ้มาเบิ่งวัฒนธรรม สวัสดีครับสวัสดีครับ เคยเห็นบ่ ม่วนบ้านกลองยาวบ้านหมู่เฮาครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับ เป็นคือกลองยาวบ้านหมู่เฮาครับแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมทั้งภาคพื้นของเพิ่นเนาะครับ อย่างมาเบิ่งกลองยาว สิมีกับจากไม้ไผ่เนาะครับเนาะเป็นวัฒนธรรม เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับวัฒนธรรมดั้งเดิมโอ้สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่าย พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเดินทางมา เฮ็ดบุญกฐินนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญกฐินนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าข้างในเด้อครับเด้อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับดีมากครับ
ဒီ တော့ မာရဲ့သုံးဆောင်တော်လူများဒီမှာခုံများ ချထားပေးပါတယ် ခုံများမှာ ထိုင်ပြီးသုံးဆောင်ပေးကြပါခင်ဗျာ။အလားဝမှာပိတ်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပြုပြီးတော့ခုံများမှာထိုင်ပြီးသုံးဆောင်ပေးကြပါခင်ဗျာ။
คน แบบ พม่า มันจะแห่จากนี้ไปเนาะ
นี่ก็เป็นแบบ ย่างเขาเบิ่งใน
เดี๋ยวค่อยวกกลับมาใหม่ครับถ้าบ่อันนี้
มีเสียงมาก
อ๋อนี่ครับ โรงทานเพิ่นเนาะครับเนาะโรงทานพม่าคน
มีสิมีหมาก
เนี่ยครับมีหมากให้เคี้ยวนะครับเนี่ย
หมากเกี่ยว
นี่ครับพี่น้อง วัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของพี่ของน้องทั้งฝากคุณครับ เป็นโรงทานแต่ว่ามีหมากให้เคี้ยวนะครับ มีน้ำอ้อยหวาน
หมากเกี่ยว
อ่อนซ่อนอะไรครับพี่น้อง
มันแบบบ้านเพิ่น
ก็ตั้งขบวน
แบบบ้าน
ที่จะไป
เพิ่น
แห่กฐินนะครับ พี่น้องสังเกตได้ครับเป็นทาแป้งมาอย่างหูเลยว่านี่คือ วิถีดั้งเดิม เดี๋ยวสิพายางจนสุดซอยหมดแล้วครับ โอ้ยหลายครับมันเนี่ย อันนี้ประเทศไทยเด้อครับพี่น้องเนี่ย ที่นี่ประเทศไทย โรงทานต่างๆนะครับ จะแต่งตัวตามวัฒนธรรม นี่หลวงพ่ออยู่กุฏิ ต้นบุญของเพิ่นอยู่นี่นะครับพี่น้อง ต้นบุญของเพิ่นเป็นพระอาจารย์อยู่ข้างในนี่แหละครับ เป็นบวชมา30 พรรษาแล้ว ครับอานันดาตุราม ซุ้มประตูก็ที่เขียนไว้เป็นภาษาพม่าครับ เป็นต้นบุญของคนพม่าอย่างแท้จริง วันนี้มาหลายครับประมาณ500คนน่าจะได้เนาะครับเนาะ ที่500คน โอ้วัฒนธรรมแปลกๆครับ ย่างไปเบิ่งกองยาวพอดีจักหน่อยบ่อาจารย์จักรอบบ่
ผมสิออกไปรับให้ได้เจ้าย่างมาหุ่นบ่
ครับ
ผมสิออกไปหารถกองเหย้าเลย
ครับ
ผมจะเอา
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย้อนไปเบิ่งอีกจักหน่อยจักรอบเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีแต่โรงทานนะครับพี่น้อง เป็นขนมหวานเป็นไอศกรีม เป็นตำบักแตง เป็นโรงทานต่างๆนะครับ เป็นแตงโมเป็นแอปเปิลครับผลไม้ดองผลไม้สด แบบเดียวกันครับคนไทยเฮา เดี๋ยวสิย่างเร็วนิดนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวัฒนธรรมเพิ่นจักหน่อยครับ มาเบิ่งกองยาวกองหยังอีกจักรอบแล้วก็ สิได้เวลาก็สิเพียงพอ เพิ่นกำลังสิเตรียมแห่กฐินครับ กำลังตั้งโกฐินเนาะครับเนาะ อ๋อ ฝั่งนี้เพิ่นเป็นใส่ปี่เนาะครับเนาะ ใส่ปี่ในการ เป็นปี่เป็นโตขับนำ เป็นปี่แล้วก็เป็นกลองยาว กลองยาวคล้ายๆ วัฒนธรรมบ้านหมู่เฮาครับ การตั้ง กลับมาวงนี้คือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิอำลาพาจากพี่น้องโดยเวลาเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแห่กฐินรอบพระอุโบสถนะครับ สวัสดีครับ